ทหารพรานเจอผี ลุยดงผีโป่งค่าง สมชายมีอาชีพเป็นทหารพราน ได้ลาดตระเวนอยู่ในป่าในเขตชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับทหารพรานอีก3 นาย เขานอนพิงกับต้นไม้กอดปืนไว้แน่นเพื่อต้องการพักสักครู่ แต่ก็เผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว รู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีเพราะมีความรู้สึกปวดที่เท้าบริเวณนิ้วหัวแม่โป้ง จึงเหลือบไปดู เห็นตัวอะไรบางอย่างกำลังก้มดูดเลือดจากเท้าของเขา เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรวะ ทันทีที่สมชายส่งเสียงดัง ตัวประหลาดก็เงยหน้าขึ้นมา ตัวมันเล็กเท่ากับเด็กแต่หัวมีลักษณะโต ดวงตากลมโต ผมงอกหงิกยาว ริมฝีปากของมันเปื้อนไปด้วยเลือด สมชายตกใจมากเมื่อเห็นหน้าของมันก็นึกขึ้นได้ว่า มันคือผีโป่งค่างที่คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าให้ฟัง สมชายยกเท้าขึ้นถีบเข้าที่ใบหน้าของมันจนกระเด็นออกไป เขาชักเท้าขึ้นมาดู เห็นรองเท้าถูกเจาะเป็นรู มีเลือดไหลซึมออกจากนิ้วหัวแม่โป้ง เขาหันไปมองรอบๆเพื่อจะบอกให้เพื่อนทหารพรานระวังตัว แต่แล้วทุกอย่างกลับว่างเปล่า เขาไม่พบใครเลย ทุกคนหายไปหมด มีแต่ความมืดมิดของป่าเท่านั้น ขณะเดียวกันก็มีเสียงประหลาดคล้ายกับเสียงหัวเราะดังมาจากบนกิ่งไม้ เขาเงยหน้าขึ้นไปบนนั้น เห็นผีโป่งค่างตนนั้นกำลังหัวเราะเยาะแล้วมันก็พุ่งตัวลงมาหาเขา สมชายกระโดดหนีได้ทัน เขาชักปืนยิงใส่มันแบบไม่ยั้งแต่ผีโป่งค่างก็หายไปในความมืด แล้วอยู่ๆมันก็กระโดดเข้ามาจากทางด้านหลัง ขึ้นขี่คอของเขามันเอาเท้ารัดคอจนสมชายหายใจไม่ออกจะตะโกนเรียกใครก็ตะโกนออกไปไม่ได้ เขาพยายามจะแกะขามันออกแต่มันก็ไม่ยอมออกสักที ขาของมันรัดที่คอเอาไว้แน่น สมชายล้วงเอามีดออกมาจากเอวแล้วแทงเข้าไปที่เท้าของมัน จนมันสะดุ้งตกใจและกระโดดหนีไปในทันที สมชายรีบหนีออกจากตรงนั้นพร้อมตะโกนลั่นป่าหาเพื่อนทหารพรานด้วยกัน แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย ในผืนป่าแห่งนี้มีแต่ความมืดและความเงียบ สมชายรีบวิ่งดันด้นไปเรื่อยๆและเขาก็รู้สึกได้ว่าผีโป่งค่างมันกระโดดเกาะกิ่งไม้ตามเขาไปเรื่อยๆ แม้เขาจะหันมาใช้ปืนยิงสกัดเป็นระยะ แต่มันก็ยังตามมาไม่หยุด จนในที่สุด ผีโป่งค่างก็ได้กระโดดลงจากต้นไม้มาขวางทางเขาเอาไว้
เอ็งไม่รอดหรอก
อย่าเข้ามานะเว้ยข้ายิงแกแน่
เอาให้กระสุนหมดไปเลยสิข้าน่ะตายไปแล้วข้าไม่ตายอีกครั้งหรอก
โป่งค่างกระโดดเข้ามา สมชายลั่นไกปืนออกไป แม้จะโดนตัวโป่งค่างเป็นรูๆไปทั่วร่างกายแต่มันก็ไม่แสดงอาการเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย กลับกันมันหัวเราะเยาะเขาด้วยซ้ำ สมชายเห็นว่าปืนใช้ไม่ได้ผล จึงพยายามนึกบทสวดไล่ผีต่างๆแต่ก็นึกไม่ออก ระหว่างนั้นมีเสียงสวดประหลาดมากระซิบที่ข้างๆหู เขาได้ยินชัดเจนว่าเป็นเสียงสวดคาถาหว่านทรายที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆจึงพอจะนึกได้ว่า หลวงตาที่วัดเคยให้บทสวดนี้แล้วกำทรายเสกไล่ผี สมชายกำดินขึ้นมากล่าวคาถาหว่านทรายเสกลงไป ผีโป่งค่างกระโดดเข้ามาหวังจะเอาชีวิตของเขา สมชายซัดดินเสกคาถาใส่ผีโป่งค่าง ทำให้มันเจ็บปวดอย่างมาก เขาเห็นว่าได้ผล จึงนำกระสุนที่เหลือมาผสมกับดินทรายแล้วเสกคาถาใส่ จากนั้นเขาจึงนำปืนขึ้นมายิงผีโป่งค่างแบบไม่ยั้ง กระสุนอาคมทำให้ผีโป่งค่างเจ็บปวดจนต้องร้องขอชีวิต
พอแล้วอย่าทำข้าเลยข้าจะไม่รังควานแกอีกต่อไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้น เอ็งก็ไปตามทางของเอ็งซะอย่ามายุ่งกับข้าอีก
ได้ถ้าอย่างนั้นก็ทางใครทางมัน
ผีโป่งค่างทำทียอมแพ้หันหลังเดินจากไป ทำให้สมชายตายใจเดินมุ่งหน้าไปอีกทาง แต่แล้วผีโป่งค่างกลับมาแว้งกัดเขา มันกระโจนเข้ามาจากทางด้านหลัง แล้วกัดเข้าที่คอของเขา จนสมชายล้มลง แต่เขาก็พยายามต่อสู้ ระหว่างนั้นหลวงตาบุญช่วยที่ปักกลดอยู่ไม่ไกลเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จึงเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน อย่าเบียดเบียนกันเลยโยม โป่งค่างได้ยินเสียงหลวงตาจึงหยุดแล้วหันมอง เห็นรัศมีกายของหลวงตาที่แผ่ซ่านออกมา ถึงกับทำให้เขาต้องปล่อยสมชายทันที
ท่านจะมาห้ามข้าทำไม
อาตมาไม่อยากให้โยมต้องก่อกรรมทำเข็ญอีกต่อไป
ที่ข้าทำไปเพราะความอยู่รอดของข้า ท่านก็รู้ไม่ใช่หรือว่าข้าต้องอาศัยเลือดจากสิ่งมีชีวิตเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตวิญญาณ
มันเป็นกรรมของโยมเองที่ต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ และเป็นกรรมของผู้ที่ถูกโยมกระทำด้วย ถ้าโยมต้องการหยุดกรรมก็ควรหยุดการกระทำผีโป่งค่างไม่ค่อยเชื่อหลวงตาเท่าไหร่นัก แม้จะเห็นกับตาตัวเองว่าบารมีของหลวงตานั้นมากมายแค่ไหน มันพยายามทดสอบโดยการเดินเข้ามาใกล้ๆหลวงตา พอเข้าใกล้หลวงตาตัวของมันเองถึงกับปวดแสบปวดร้อน แม้ว่าหลวงตาจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม ทำให้มันเกิดความหวั่นเกรง จึงได้ถอยหนีไปตั้งหลัก นี่หลวงตาบุญช่วยหรือเปล่าครับ โยมคือสมชายใช่ไหม อาตมาไม่เจอนานแล้ว หลวงตาจริงๆด้วย และที่ผมได้ยินเสียงคาถาหวานทรายก็คือเสียงของหลวงตาใช่ไหมครับผมจำได้แม่น สมชายก้มลงกราบเท้าหลวงตา เพราะตั้งแต่เด็กที่เขาไปเรียนหนังสือกับหลวงตาและหลวงตาก็สอนคาถาหว่านทรายให้แก่เขา จากวันนั้นเขาก็ไม่ได้มีโอกาสพบเจอหลวงตาอีกเลย เพราะหลวงตาเดินธุดงค์ไปทั่วทุกภาค จนวันนี้ถือว่าเขายังมีบุญวาสนาที่ได้พบเจอกับหลวงตาอีกครั้ง และหลวงตาก็ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ หลังจากนั้นเขาจึงเดินตามหลวงตาออกจากป่าแห่งนี้เพื่อกลับมาหาเพื่อนๆทหารพรานด้วยกัน แต่แล้วเมื่อเขาเดินกลับมาที่บริเวณแคมป์ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็เห็นเพื่อนทหารพรานหลายคนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ พอเข้าไปดูใกล้ๆสมชายเห็นร่างของตนเองนอนแน่นิ่ง เขาได้ยินเพื่อนทหารพรานพูดกันว่าตัวของสมชายน่าจะตายไปแล้ว โธ่เอ้ยไอ้สมชายไม่น่ามาอายุสั้นเลย ใช่ใช่อายุยังน้อยอยู่แท้ๆ เฮ้ยไปที่ชอบที่ชอบนะ นั่นแสดงว่าเขาได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่ผีโป่งค่างดูดเลือด พอเขาตื่นขึ้นมา ที่เขามองไม่เห็นใคร เพราะเขาอยู่ในโลกวิญญาณนั่นเอง ผมตายไปแล้วใช่ไหมครับหลวงตา เมื่อถึงเวลาทุกคนก็ต้องจากไปกันทั้งนั้นล่ะ สมชายหันมามองร่างของตนที่ตอนนี้เป็นร่างโปร่งแสง ไม่มีกายเนื้อไม่สามารถหยิบจับอะไรได้ ทำให้เขาช็อกอยู่เหมือนกัน เพราะตนเองต้องมาตายตอนยังหนุ่มยังแน่น ผมนึกว่าผมจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่านี้ ผมยังไม่ได้ทำอะไรอีกมากมายให้แก่คนอื่น เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร ชีวิตคนเรามันก็เท่านี้ จากนี้ไป ผมขอตามหลวงตาออกธุดงค์จนกว่าผมจะสิ้นวาระกรรมได้หรือไม่ครับหลวงตา โยมจะตามอาตมาไปก็ได้ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ หลวงตาพูดจบได้บริกรรมคาถานำดวงวิญญาณของสมชายให้กลับเข้าสู่ร่างของเขา เพราะตอนนี้เขายังไม่หมดอายุไข ทันใดนั้นเองสมชายได้ลืมตาขึ้น พร้อมสูดลมหายใจเข้าสู่ร่างกายเฮือกใหญ่ เพื่อนทหารพรานต่างตกใจเพราะคิดว่าสมชายนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้กลับมาหายใจอีกครั้ง พวกเขาจึงพาสมชายลุกขึ้นไปนั่งพิงบริเวณต้นไม้ สมชายเมื่อได้สติกลับคืนมา เขาจำได้ทุกอย่างในตอนที่เขานั้นเป็นวิญญาณ เขานั่งยิ้มเล็กน้อยเพราะเขาจำได้ดีว่าหลวงตาบุญช่วยเป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ หากไม่มีหลวงตาเขาอาจจะต้องตายไปเป็นผีแล้วจริงๆในระหว่างนั้นเองในมุมหนึ่งของป่า มีเงาของตัวประหลาดคอยแอบจ้องมองสมชายอยู่
น้อยแกนะแก อีกนิดเดียวแท้ๆ แกก็จะได้เป็นทาสวิญญาณของข้าแล้ว ถ้าไม่มีพระธุดงค์เข้ามาช่วย ครั้งหน้า ข้าไม่พลาดแน่
แล้วเรื่องราวของสมชายนายทหารพรานจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าอยากดูต่อ Comment กันไว้เยอะๆได้เลยครับ ถ้ามีคนดูเรื่องนี้เยอะทางเราจะนำไปทำภาคต่อให้ได้รับชมกันนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากรุผี 3D แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ